เพราะว่ายายทำผิดต่อเขา ยายก็ต้องยอมรับผิดเขาก็ผิดส่วนที่เขาผิดเขาก็มีเขาบอกก็ต่างคนต่างอภัยให้กันแล้วยายก็ภูมิใจในจุดนี้
อืม
ยายก็เลยมาขอโทษขออภัยออกสื่อทั่วโลกว่ายายนี่ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำว่า พูดไปแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำผิด
ครับ
แล้วก็วันนี้ยายก็มาขอบคุณพี่ติ๋วแล้วก็ขอขอบคุณ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ขอขอบคุณ
น้องๆยูทูบเบอร์
YouTube ทุกช่องที่ไปเป็นกำลังใจให้ยายที่หน้าศาลมุกดาหารวันนี้ ยายขอขอบคุณน้องแอนแล้วก็ชันชัยแล้วก็พี่ดัมมี่ทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณท่านทนายด้วยค่ะที่มา เป็นกำลังใจให้ยายแล้วก็มาชี้แนะชี้นำยายค่ะทนายท่านทนายค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านทนายด้วยค่ะน้องอ้อทุกคนที่ไม่ได้มา ที่ไม่ได้มาที่ไม่ได้ไป เป็นกำลังใจที่หน้าศาลใหญ่ที่ไม่ได้ไปกับไปไม่ไปกับไม่ไปก็ขอขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายวันนี้ ยายก็ขอขอบคุณมากตรงนี้ค่ะ
คือที่มีวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วยายก็อยากจะเข้าไป
ยายก็อยากจะเข้าไปกลัวเขาจะรับเราไหม
แต่แต่ อืม
เรายายก็เลยให้พี่ติ๋วเป็นคนประสานให้เพราะว่ายายเคารพนับถือพี่ติ๋ว
อืม อืมแล้วอีกฝั่งเขาก็นับถือพี่ติ๋วด้วยใช่ไหม
อีกฝั่งนะคะไม่รู้เลย เขาไม่รู้จักพี่ติ๋ว
อ๋อ เอาไม่รู้จักพี่ติ๋วด้วย
ไม่
แล้วพี่ติ๋วไม่กลัวเหรอฮะที่เข้าไป
ก็นี่แหละยาย
เขาตัดตาก็กลัว
ก็นี่แหละยายถึงมาขอขอบคุณพี่ติ๋วจากใจจริงอ่ะ
อื
ไม่กลัวพี่เนี่ยซึ
ม
คือ
่งยายกับพี่เนี่ยไม่ได้คิดนะแต่มันมาตรงกันเองคือพี่เดินทางมาเอง
ไม่ได้ปรึกษากัน
อืม
ครั้งก่อนหรอกแต่คิดไว้ในใจ
อืม
แต่พี่ติ๋วนะเขาอยากไปแต่ยายห้าม
เขา
กลัวพี่ติ๋วจะ โดน
คิดเอาเองว่า
คิดเอาเองนะ
อ่าคิดเอาเองคิดเองว่ากลัวเขาจะไม่รับเรื่อง
กลัวว่า
จ้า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 มันเป็นแบบนั้น
ที่เราขอไป กลัวจะหน้าแตกกลัวจะอะไรหลายๆอย่าง
มันกลัวทุกอย่างค่ะ
อืม
ตาก็ไม่ให้ไปตาก็บอกว่า พี่รับไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอะไร
แต่พี่ติ๋วก็ประมาณ
พี่ติ๋ว
ไม่เป็นไ
ว่า
ก็พูดบอกว่าไม่เป็นไรตายาย
ร
ลองก่อน
พี่ทำเพื่อตากับยายทั้งสองทั้งครอบครัว
คือ ไม่เป็นไร เกิดอะไรพี่รับได้หมด
อืม
คือไปทั้งที่ไม่ได้รู้จัก
ไม่รู้
ไม่รู้จักน้องเขาไม่รู้จัก
เอ้าผมนึกว่ารู้จักกันอ๋อ
ไม่
พี่
พี่ก็บอกไม่ต้องกลัวเกิดอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่รับได้หมด
พี่รับได้เพราะว่าพี่ติ๋วทำเพื่อยาย
อืม อืม
คำนี้เลยยายถึงจะอยากร้องวันนั้นแต่ก็ยายก็ต้องทนเพื่อภารกิจนี้ให้สำเร็จแล้วมันก็สำเร็จเทวดาเทพบุตรเทวาเจ้าที่เจ้าทางสงสัย
สำหรับนี้ก็นี่นะคะ ดีที่คลี่คลายเรื่องนี้ได้นะคะน่าจะ
บันดลบันดาลให้น้องเขา
ติ๋วนะคะ คลิปนี้ด้วยนะคะ
เป็นคนดีเหมือนกันเนาะ
เป็นกำลังใจให้กับ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้นอ่ะ
ทั้งสองด้วยนะคะ
เราคิดเอาเองอ่ะ
ก็ยังไง
แต่มันก็สำเร็จค่ะก็ขอบใจน้องเขาด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบใจคุณพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วในส่วนของขอบคุณพวกน้องๆยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็คนกกอกทั้งหมดนะคะ
อืม
รวมถึง
FC ทั่วโลกเลยนะ
ถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนเราก็ไม่ได้มานี่เนาะ
อืม
ก็ขอบคุณลุงพลแล้วก็ป้าแตนแล้วก็
ที่เปิดทางให้เราไปเนาะ
แต่
ที่ทำให้เรามาเจอกัน
เรายืนยันแล้วนะว่าเราขอตัดสินใจตรงนี้
ใช่
ให้เรื่องมันจบแบบตรงนี้
จ้า จ้าแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็อันไหนที่อาจจะไม่ใครไม่เขาเรียกว่า
ถ้าสมมติว่าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ต้องขอโทษจริงนะแต่ก็คือขออนุญาตที่ตัดสินใจแบบนี้เลย
ใช่
ผมก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ติ๋วอีกต่างหากแล้วเนี่ย
แต่ว่าระหว่างพี่ติ๋วกับยายนี่ตัดสินใจแล้วแต่ว่าในเมื่อว่าการตัดสินใจของยายกับพี่ติ๋วนี่มันตรงกัน
อืม
ยายแต่ว่ามันไม่ไปตรงกับคนใดคนหนึ่งก็ขอโทษขออภัย
ก็ขอโทษขอ
อืม
อย่างแรงค่ะเพราะว่าชีวิตของยายยายก็ต้อง คิดเอาเองค่ะ
อืมก็ต้องตัดสินใจเองเนาะอืม
คิดว่ามันถู กหรือผิดยายต้องตัดสินใจแล้วในเมื่อว่ามาจุดนี้แต่ถ้าไม่ไปถูกใจคนใดคนหนึ่งหรือว่า
อืม อืม
คนที่คิดไม่ตรงกับเราก็ขอโทษขออภัยอย่างแรงมาจุดนี้ค่ะจากใจจริงของยายค่ะขอโทษ
อืม อืม ครับ
เนาะเนาะ
ด้วยค่ะ
ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณยายแล้วก็พี่จิ๋วเนาะแต่ว่าก็จบแบบนี้ก็
จ้ะ ค่ะ
เราโอเค นะขอผ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณยายและขอบคุณพี่ติ๋วด้วยนะที่ทำให้ยายเนี่ย ได้มีความสุขวันนี้เนาะนะต่อไปเราก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะโอเคขอจบคลิปแค่นี้นะสวัสดีครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจจัง โอเคครับ